สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้แม่รัฐก็ได้มาพรวนดินใส่ปุ๋ยเห็ดต้นผัก เป็นผักเคล กำลังโตเลยนะคะ ปลูกไว้กินเองทำเมี่ยงทำอะไรนี่จะเป็น สะระแหน่ สะระแหน่ในกล่องโฟมนี่แต่งให้เขา เป็นพุ่ม ผักสลัดก็กำลังโตนะคะเนี่ย ผักสลัดเรากำลังโต พาชมสวนผักเช้านี้ เช้านี้ก็ได้ปลูกผักบุ้งเนี่ยปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ตอนแรกก็มีอยู่ในกระถางทีนี้ก็ตัดจากกระถางมาลงดิน เนี่ยเป็นแปะตำปึง อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะปลูกไว้ กะเพรา ตะไคร้ เป็นดอกไม้ เนี่ยต้นชมพู่ เนี่ยเมื่อเช้าก็เอาปุ๋ย มาลงสะระแหน่พรวนดินให้เขา แล้วก็ได้ แยกโหระพาลงกระถาง แยกออกจากตรงนี้แหละ เนี่ยงานเช้านี้ นี่แยกมาไว้ตรงนี้ ใส่กระถาง หลบแดดก่อนให้เขาฟื้นตัวก่อน วันนี้แดดดีมากร้อนร้อน แล้วก็ฝั่งด้านนี้เป็นต้นมะเขือ เนี่ย ไม่รู้จะได้กินไหมใส่ปุ๋ยให้เขาเมื่อเช้า นี่เป็นภูข้าว กำลังงามเลย แล้วก็ได้แยก ต้นส้มจี๊ด ลงกระถาง ตอนแรกกระถางมันจะมีกระถางละ2ต้น2ต้นจะแยกออกมาเป็นต้นละกระถาง1 2 3 4 5 6ได้6-7ต้น ร้อนแล้วก็ได้เนี่ยปุ๋ย ใส่ในกล่องผัก ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเราไปอยู่2กระถาง เอาไว้กินกับเมี่ยง โอ้ยร้อนมากเลยแดดดีมากเลยวันนี้ สวนผักเนี่ยเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตำลึง เป็นตำลึง แล้วก็อัญชัน ต้นมะละกอตรงนี้ก็กำลังติดดอกเลย ติดดอกเต็มเลย รอยเขาติดลูกนะคะ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มุมนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ ดอกไม้ข้างบ้าน เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า